สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่ไหมพามาดูต้นพริกของแม่ไหมนะคะแม่ไหมปลูกต้นพริกไว้ในกระถางค่ะช่วงนี้แม่ไหมหันมาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะผักอะไรที่เราต้องกินใช้ทำอาหารอยู่เป็นประจำนะคะนั่นก็คือพริกค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะถ้าทำอาหารแล้วไม่ได้ใส่พริกนะคะอาหารนั้นก็ไม่แซ่บถึงใจเลยนะคะแม่ไหมก็เพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะได้ปลูกได้2 อาทิตย์แล้วค่ะตอนนี้เขาก็เริ่มสดชื่นแล้วนะคะแต่ว่าเขายังมีความเหลืองอยู่ค่ะใบเหลืองนะคะแล้วก็ไม่ค่อยติดดอกออกผลเลยนะคะแม่ไหมก็เลยจะมาใช้สูตรบำรุงเขานะคะเขาจะได้นะคะติดดอกออกผลให้เรากินเดี๋ยวเราไปดูสูตรง่ายๆกันวันนี้เลยนะคะว่าแม่ไหมใช้สูตรอะไรในการบำรุงต้นพริกนะคะวันนี้แม่ไหมก็จะใช้ไข่ไก่นะคะไข่ไก่กับน้ำซาวข้าวนะคะเพราะว่าในไข่ไก่เนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินต่างๆมากมายนะคะช่วยบำรุงต้นพริกนะคะให้เขียวมันวาวนะคะแล้วก็เร่งการติดดอกออกผลนะคะส่วนน้ำซาวข้าวเนี่ยก็มีวิตามินต่างๆมากมายนะคะที่ช่วยในการบำรุงนะคะน้ำซาวข้าวเหลืออย่าทิ้งนะคะเอาเก็บไว้เลยค่ะตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะเปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะขยำใส่ใช้ด้วยกันได้เลยอีกทั้งเปลือกไข่ยังช่วยเพิ่มแคลเซียมด้วยนะคะเดี๋ยวเราเอาผสมในน้ำซาวข้าวเลยค่ะก็ประมาณ1 ลิตรนะคะเพราะว่าแม่ไหมหุงข้าวเพียงเล็กน้อยนะคะก็เลยเก็บได้เท่านี้ค่ะแต่ถ้าใครหุงข้าวไม่เยอะน้ำซาวข้าวได้น้อยกว่านี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะตัวหลักของเราก็คือไข่ไก่ค่ะไข่ไก่นะคะจะช่วยในการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลเราก็เอาไข่ไก่นะคะที่ผสมน้ำซาวข้าวมาผสมกับน้ำเปล่านะคะอีก1ถังหรือประมาณน้ำ10 ลิตรนะคะที่ใช้แล้วก็กวนให้เข้ากันอีกทีเดี๋ยวเราจะไปรดต้นพริกกันเลยค่ะนี่ก็มาถึงต้นพริกของแม่ไหมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักราดรดกันเลยนะคะต้นพริกของเราจะได้งามๆนอกจากจะรดต้นพริกของเราแล้วนะคะยังสามารถรดพืชผักชนิดอื่นได้ด้วยนะคะสูตรนี้นะคะควรใช้เพียงอาทิตย์ละ1 ครั้งก็พอนะคะในการบำรุงเขา นี่แม่ไหมก็รดต้นพริกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้ต้นพริกของแม่ไหมก็จะเขียวงามนะคะ ออกดอกออกผลให้ได้กินนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เพียงสูตรง่ายๆ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ